ช่วงเช้าๆ วัดบุรพาวิทยาวิทยารามบ้านท่าลาด ตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู ช่วงนี้เตรียมเตรียมงานเตรียม การ เฮ็ด พาโยมเฮ็ดงาน เพื่อสิเตรียมงานละ งานฉลองอุโบสถ นี่อุโบสถหลังสีเขียวๆนี่แหละ อุโบสถ หลังเขียว เมื่อคืนพายุแห้ง บ่มีคำ บรรยายเลย นี่เอาดินมาใส่ไหมนี่มองนี่ น้ำก็ซัดเฮ็ดให้ดินแจ้นดีดอกแต่ไหลออกก็มีไหลออกส่วนไหลก็มี นี่ไหลลงมานี่ แกนเบิด พังเบิด ทั้งแกนเบิดทั้งพังเบิด นี่มองนี่เป็นหลุมเอาดินลงไปใส่เฮ็ดสร้างของน้ำก็เลย น้ำก็ทังลงมานี่บัดนี้ นี่ น้ำไหลมาขึ้น ทางสีเพิ่นก็ทา ข้างในเสียวสีเหลือง เสียวสีเหลืองแบบนี้ ข้างข้างนอกเสียวสีแดงนี่มองนี่เสียวสีแดง ข้างในสีเหลือง เพราะว่าเสียเหลืองกับเสียแดงเนี่ยมันถือกัน เออฝนพามาเหมือนมันยังมันยังโหตัวนี่ นี่ ยังโหอยู่ตัวนี้ เลาะเบิ่ง เนี่ย น้ำไหลเมื่อคืนเนี่ยโอ้ย เฮาเฮ็ด เฮาสร้างธรรมชาติ ธรรมชาติเลยทะลงโทษคน สร้างธรรมชาติแนวใด เฮาอยากกล้วยน้ำไปหันไปนี่มันบ่ไปตาม เฮาคิดเด้ นี่ว่าสิกล้วยน้ำลงนี้ เดี๋ยวลงอยู่จะลงบ่หลาย นี่กล้วยน้ำว่าสิให้มันลงบ่อนี่ ส่งไปพูนเพื่อนพุ่น ลงอยู่แต่แห่งบ้านได้ สำเร็จจุด เป้าหมาย นี่ น้ำไหลเป็นทาง พายุล่มมาจนว่า งาไม่หัก อันนี้ละนาดเบิด เนี่ย เสียอันแถวนี้เบิด เสีย น้ำไหล เพียหมองสำคัญมัน กำแพงวัดเด่น เกิดเดือดร้อน อย่างไงหลวงเลยนี่ เสี่ยวทอมาใส่ไตนี่บ่ ในทางน้ำลงนี่ จังสิแล้ว อืม นี่ไต่ขั้น นี่มันขึ้นอีกเลยเนี่ย นี่เฮ็ดได้คักบ่ เนี่ยไต่ข้านเลยเนี่ย สอดออกพุ่นน่ะ กำแพงวัดเด่น อืมเอาท่อใส่นี่เลย ยังสิแล้ว น้ำมันไหลลงมาลดบ่เนี่ย นี่กำแพง นี่เขื่อนอุบลรัตน์ บางปีน้ำกันพี่ละเขาในวัดพี่เลย น้ำมันไหลออกมาเมื่อคืนฉี่ดินฉี่ดอนไหลออกไปเบิด เดี๋ยวแมคโครมาจกนี่บ่เฮ็ด หลุมขยะใหญ่นี่บ่ คืออยู่เด้ แม่นแม่นแม่น เฮ็ดหลุมใหญ่ๆเลย อืมเฮ็ดขุดนี่ ขุดจากสี่เมตรคูณสี่เมตรนี่ นี่เขื่อนอุบลรัตน์ น้ำก็ ลดลงหันวันเดินฝนตกมาสี่หามื้อหันก็กำลังขึ้นอีกแล้ว ต้องแก้ปัญหาตัวนี้อีกมื้อนี้ แก้ปัญหากำแพงโสด น้ำลอดใต้พื้นกำแพง เดี๋ยวท่อมาไต่หันละ เฮ็ดบุญเฮ็ดงาน เฮ็ดทุกมื้อ ปัญหา เกิดขึ้นมาแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ เออน้ำตัวนี้มันไหลมาแต่ไสวะ เออมันไหลมาแต่พุ่นตัวนี้ลาดมาแต่พุ่นตัวนี้เนาะ มันหะดินลงไปนี่ อืม พายุ พายุฝนกระหน่ำ เตรียมงานเตรียมการ ก็เป็นเครื่องอยู่ของ การ ฝึกโตฝึกตนให้มีความอดทนอดกลั้นล่ะ เฮ็ดผู้เดียวง่อมๆอยู่นี่ล่ะผู้เดียวกับโยมนี่ล่ะโยมก็ออกมา เฮาก็มาเป็นหมู่เพิ่น มาไปเฮ็ดนำกันกับเพิ่นล่ะ ว่าเฮ็ดออกแบบต่างๆเพื่อที่เฮ็ดให้มันงามเฮ็ดให้มันสมว่าเฮาได้เกิดมา ได้มาสร้างบุญสร้างบารมี ได้มาสร้างวัดสร้างวาได้มาสร้างโบสถ์แล้วก็ พาพ่อญาติแม่โยมเพิ่นฉลองอุโบสถในเดือนกุมภา ก็เลยทุ่มเททั้งกายและใจนี่แหละ กายใจ กำแห้งกายกำแห้ง สติปัญญา ป่วนเมื่อคืนมา เมื่อคืนนี่ฝน ลมมาเบิ่งดู ไม้สักยังได้มาอ่อนแอแท้นี่งานนี่อย่ามันหักอีกอยู่นี่อีกต่อไปนะ นี่มั้งปลายไม้สักหัก อ้าวพ่อใหญ่พร ว่า ว่างไปว่างไป เนี่ย ไม้สัก มันอยู่ใต้กุฏิเดี๋ยวพอแห้งเลยเนี่ย ต้นนะ หักบึ้มลงมาขึ้นนี่ ฮะให้แก้ปัญหาไป โชคดีมันจะหักลงมาเขาจะได้เฮ็ด มันบ่หักก็บ่ได้เฮ็ด เป็นลาภแล้วลาภสร้างบารมีสร้างบุญ วันเวลาก็ผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็ก็มันบ่หักก็มันก็ผ่านไปคือเก่า วันเวลาก็ได้ ขอให้จิตมุ่งมั่นสร้างบุญสร้างกุศลมีกุศลและเจตนาไว้ในใจ อิหยังมันก็สิดีไปดอก แม่นว่ามีพญามารมี สิ่งที่เฮ็ดให้ ศรัทธาตกไปก็ก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่มาทดลองจิตใจให้เราเกิดความเข้มแข็ง ในการสร้างบารมีเนาะ เดินดูวันฝนตก พายุเข้า วัดบูรพาวิทยาราม